สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ คลิปนี้แอดมินขออยู่ที่ลาวอีกสักคลิปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือลาวกับไทยเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันได้แล้ว หลายท่านคงมีความตั้งใจที่จะไปเที่ยวประเทศลาวโดยเฉพาะเดินทางไปกับรถไฟลาวจีน และบางคนก็อาจจะมีความคาดหวังว่าเอ๊ะอยากจะไปเที่ยววังเวียง อยากจะไปเที่ยวน้ำงึม ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าจะมีการปิดน้ำงึมแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าลาวเนี่ยไม่มีแผ่นดินที่ติดทะเล แต่ตอนนี้กำลังจะมีแหล่งท่องเที่ยวริมชายหาดหรูรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนไฟฟ้า หรือที่น้ำงึมหนึ่งนะคะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเวียงจันทร์ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทุ่มเงินกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแขวงเวียงจันทร์ก็ได้มีหนังสือแจ้งระงับให้บริการกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นท่าเรือนำเที่ยวร้านอาหารบริเวณอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนไฟฟ้าน้ำงึมหนึ่งเป็นการชั่วคราวนะคะ ระยะเวลา สิบแปด เดือนคือตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไปเพื่อเริ่มต้นโครงการพัฒนาบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนน้ำงึมที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ เอ ดี บี โดยมีบริษัทคำฟองกรุ๊ปจำกัดเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เอ ดี บี ได้ตกลงสนับสนุนเงินทุนจำนวน สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับแขวงเวียงจันทร์เพื่อนำไปพัฒนาสาธารณูปโภคในเมืองวังเวียงและก็รอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำงึมหนึ่งตามเป้าหมายที่จะยกระดับขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับชาติด้วยรูปแบบสถานที่ท่องเที่ยวครบวงจรที่ทันสมัยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั้งภายในและก็จากต่างประเทศค่ะตามแผนการพัฒนาที่ได้การสนับสนุนจาก เอ ดี บี เนี่ยจะมีการสร้างท่าเรือท่องเที่ยวที่จอดรถโรงแรมที่พักตลาดชุมชนหมู่บ้านชาวประมงสถานที่กำจัดขยะในบริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนน้ำงึมหนึ่งนะคะสร้างถนนยาวประมาณ หก กิโลเมตรจากอ่างเก็บน้ำไปเชื่อมกับถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ ก็คือเวียงจันทร์ท่าง่อนทุลคมท่าลาดและโพนหงเพื่อความสะดวกในการเดินทางค่ะน้ำงึมหนึ่งเนี่ยเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าแห่งแรกที่ลาวสร้างขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้าขายให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่เมืองแก้วอุดมแขวงเวียงจันทร์ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ปัจจุบันมีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนน้ำงึมหนึ่งเนี่ยกว้าง สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร ก่อนหน้านี้อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบเนี่ยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวค่ะทั้งชาวลาวชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะจุดเด่นก็คือมีทัศนียภาพที่สวยงามแล้วก็มีแพร้านอาหารที่ตั้งเรียงรายอยู่โดยรอบอ่างเก็บน้ำมีท่าเรือบริการเรือนำเที่ยวชมทัศนียภาพหน้าเขื่อนและร รอบๆอ่างเก็บน้ำรวมถึงแล่นเรือขึ้นเหนือไปตามแนวลำน้ำงึมค่ะบนเนินเขาทางทิศใต้ค่อนมาทางทิศตะวันตกของอ่างเก็บน้ำเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาควายนะคะมีแหล่งบันเทิงที่นักเสี่ยงโชคคนไทยรู้จักกันดีในนามแดนสวรรค์สถานที่นี้เนี่ยเดิมเป็นการร่วมทุนของนักธุรกิจชาวมาเลเซียกับนักธุรกิจชาวลาวค่ะแต่ภายหลังก็ได้ขายให้กับนักธุรกิจชาวจีนเดิมนะคะแผนที่จะพัฒนาบริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำงึมหนึ่งเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะต้องเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซะก่อนแผนจึงเลื่อนมาเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะนับจากนี้ไปอีก สิบแปด เดือนนะคะเราถึงจะได้ชมโฉมการปรับทัศนียภาพที่สวยงามของอ่างเก็บน้ำงึมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวชมก็ต้องบริหารเวลาให้ดีด้วยค่ะถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ